โอเค สวัสดีครับ ผมอาร์มนะครับ YouTube Channel ช่อง Armszzz Trader นะครับ Facebook Fanpage ช่องสอนเขียน EA Forex ด้วย FXDREEMA by Arm นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนฟรีเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมไม่ได้สอนการสร้าง EA นะครับ แต่ผมจะมาสอนการ ให้ EA Martingale โดยการใช้ตัวแปรนะครับ ซึ่ง ปกติเนี่ย FXDREEMA เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันสำเร็จรูปนะใช่ไหมครับ ในการสร้างตัวในการทำ Martingale นะครับ ก็คือเลือกที่ตรงนี้นะครับ อ่ะ Martingale อย่างนี้นะครับ แต่การใช้ Martingale ที่เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปของ เอ่อตัว FXDREEMA เนี่ยมันจะมีข้อจำกัดอยู่นะครับ ก็คือถ้าเกิดมัน buy sell ปกติเนี่ยมันก็สามารถทำงานได้ดีครับ แต่เมื่อใดก็ตามนะครับ ที่เรานำมาใช้ควบคู่กับการ pending ด้วยเนี่ยบางทีอ่ะมันจะไม่คูณครับ หรือมันคูณผิดพลาดนะครับ ดังนั้นอ่ะเราต้องใช้ตัวแปรมาช่วยนะครับ ในการทำให้ EA ทำงานตรงกับความต้องการของเรามากขึ้นนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เราไปทำความเข้าใจกับเรื่องตัวแปรกับค่าคงที่กันก่อนนะครับ ซึ่งค่าคงที่นะครับ อันนี้ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ ใน หลายบทก่อนหน้านี้นะครับ ค่าคงที่ก็คือ input นั่นเองนะครับ อย่างเช่นนะครับ เราใส่ lot size เข้าไปใช่ไหมครับ แบบนี้นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับอ่าอันนี้เราก็สามารถเอาไปใส่ในบล็อกได้ใช่ไหมอย่าง buy now นะครับ แล้วเราคลิกขวาตรง ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็คลิกคำว่า lot size เข้าไปตรงนี้นะครับถ้าใส่เข้าไปอย่างเงี้ย EA มันก็จะ buy ที่ lot ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมครับ มันก็จะ buy ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตลอดไป ไม่สามารถเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สาม ได้ใช่ไหมครับ เพราะชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าค่าคงที่ครับ มันคงที่ตลอดไปนะครับ แต่กลับกันครับ ค่าตัวแปรคืออันนี้ครับ อ่า เอ่อ ค่า constant เนี่ยกับตัวแปรนะครับทำงานเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ตัวแปรนะครับมีส่วนที่ไม่เหมือนกับค่าคงที่ก็คือตัวแปรเนี่ยสามารถทำงาน จากส่วนไหนของบล็อกก็ได้นะครับ และค่าของมันเนี่ยสามารถเพิ่มขึ้นหรือลดลงหรือเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ ในขณะที่ EA ทำงานอยู่นะครับ ตรงกันข้ามนะครับ ค่าคงที่นะครับ เมื่อ EA ทำงานไปแล้วนะครับ จะไม่สามารถ เปลี่ยนค่าได้นะครับ จะคงที่ตลอดเวลาในขณะที่ EA ทำงานอยู่ เว้นแต่เราจะหยุด EA แล้วมาเปลี่ยนค่าคงที่ใหม่นะครับ มันถึงจะเปลี่ยนให้เราเออมันถึงจะเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการนะครับ นี่คือความแตกต่างของค่าคงที่กับตัวแปรนะครับ โอเค เราจะเอาตัวแปรเนี่ย มาเขียนเป็น Martingale ยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เราจะให้มันออกออเดอร์หนึ่งไม้นะครับ อ่ะ ผมจะใช้ no trade นะ no trade buy sell นะครับ แล้วเชื่อมบล็อก buy ครับ แบบนี้นะครับ อ่ะ buy หนึ่งไม้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็สร้างตัวแปรมาหนึ่งตัวครับ ผมจะตั้งสร้างตัวแปรที่มีชื่อว่า lot size นะครับ ให้มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ดังนั้น lot size ตรงนี้มีค่าเท่ากับศูนย์ถูกไหมครับ อ่า แล้วเราจะมาที่ on init นะครับ on init นะครับ on init คือ E A จะทำงาน หนึ่ง ครั้งเมื่อเปิด E A นะครับ on tick คือ E A จะทำงานตลอดเวลาทุกๆ tick นะครับ ในขณะที่เปิด E A อยู่ แล้วก็ on deinit คือจะทำงาน หนึ่ง ครั้งเมื่อปิด E A นะครับ อ่า เรามาที่ on init ก่อนนะครับ เราจะใช้บล็อก modify variable นะครับ บล็อกเดียวๆไม่ทำงานใช่ไหมครับ เราจะเอาบล็อก pass มาเชื่อมครับให้มันทำงานนะครับ อันดับแรกครับ เราจะให้ select ที่ variable นะครับ right click คลิกขวานะ คลิกขวาครับ เลือก lot size นะครับ ที่มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ให้ lot size ที่มีค่าเท่ากับศูนย์เท่ากับ lot size ครับ ดังนั้นถ้าเราถ้า E A เปิดขึ้นมานะครับ ตัวแปรที่มีชื่อว่า lot size ที่มีค่าเท่ากับศูนย์จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหม เพราะว่าเราให้มันมีค่าเท่ากับ lot size ที่เป็นค่าคงที่ อ่า เมื่อ lot size มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วแล้วนะครับ เราก็มาที่บล็อก buy now ครับ ให้เราใส่คลิกขวาตรงนี้นะ ให้เราใส่ lot size เข้าไปตรงนี้ ดังนั้นบล็อก buy อันเนี้ยไม้แรกที่มันจะ buy เนี่ย มันก็จะ buy ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถูกไหมครับ อ่า เมื่อมัน buy ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เสร็จแล้วครับ ให้เราเอาบล็อก formula ครับ มาใส่ตรงนี้ครับ อ่า และครับคลิกขวานะครับ เลือกคลิกขวาตรงนี้ครับ เลือก lot size นะครับ แล้วให้มันคูณสองนะครับ แล้วให้มีค่าเท่ากับ lot size ดังนั้นเอ่อ lot size ที่เป็นตัวแปรนะครับ ที่ตอนแรกมีค่าเท่ากับศูนย์ใช่ไหมพอเราเปิด E A มาปุ๊บ มันจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เพราะเราให้ lot size ที่เป็นตัวแปรมีค่าเท่ากับ lot size ที่เป็นค่าคงที่ที่เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เมื่อเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับ ไม้ buy ไม้นี้มันจะ buy ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมครับ หลังจากมัน buy เสร็จครับบล็อกถัดไปเราจะให้มันคูณ สอง ดังนั้น lot size ปัจจุบันเนี้ยหลังจากมัน buy แล้วนะ จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นั่นเองนะครับอ่าพอไล่สายเป็นเนาะ แล้วคราวเนี้ยถ้าเกิดมีเพื่อนๆถามว่า อ้าว ผมอยากเปลี่ยนได้ไหมครับ อยากเป็น หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดหก อ่ะ แล้วแบบสามารถแบบตั้งเป็น input ได้ไหมนะครับ บอกว่าได้ครับ อ่ะ เราก็ไปตั้งตัว multiply เพิ่มครับ multiply นะครับ ที่แปลว่าตัวคูณนะ อ่ะ multiply นะครับ คูณ สอง ครับ แบบนี้ครับ แล้วมาที่ formula ครับ แล้วก็คลิกขวาเลือก multiply คูณสองอ่ะ เราก็ได้ค่า input ขึ้นมาแล้วนะครับ มันก็จะคูณ สอง หรือคูณเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ที่แล้วแต่เราจะ input เข้าไปนะ อ่า ทีนี้ครับ เมื่อ E A มันทำงานใช่ไหมเมื่อมัน buy เนี่ย มัน lot size มันก็จะคูณ สอง ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วต่อมาครับ คือเราต้องการให้มันคูณ สอง ก็ต่อเมื่อ stop loss ใช่ไหม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง stop loss คูณ สอง เป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สอง stop loss คูณ สอง เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ ไปเรื่อยๆ แล้วถ้า T P เราต้องการให้มันกลับมาเป็นหลอตศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใหม่ทำยังไงนะครับ ให้เรามาที่ on trade ครับ on trade เนี่ยผมสอนไปแล้วในเรื่องในบทของ Zone Recovery นะ เพื่อนๆสงสัยก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับ ให้เรามาเลือกที่ Trade Close ครับ Trade Close เนี่ยก็คือบล็อกที่เมื่อ E A ตรงเนี้ยปิดออเดอร์ด้วยเงื่อนไขอะไรแล้วให้มันทำอะไรนะครับ อ่ะ ก็ close by take profit ครับ อ่า หรือ close by stop loss เนี่ย แล้วแต่จะเลือกนะ เราสามารถฟิลเตอร์ได้ด้วยว่าจะเป็น order buy หรือ order sell นะครับ อันนี้ก็ลองไปเล่นดูนะครับ อ่ะ ผมจะเลือกที่ close by take profit นะครับ ก็คือเมื่อ อี เอ เนี่ย ปิดด้วยการ take profit แล้วให้มันทำอะไรต่อครับ ผมจะเอา mock modify variable มานะครับ แล้วก็เลือกให้มัน lot size ครับ กลับไปเป็นมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใหม่ แค่นี้เองครับ เห็นไหม แค่นี้มันก็ martingale แล้วครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง backtest กันดูนะครับ Martingale สามเวอร์ชันจุดหนึ่งจุดศูนย์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเคครับ เห็นไหมครับว่าไม้แรกไม้แรกเนี่ยที่เรา lot size ที่เราใส่ไปตอนแรกมีค่าเท่ากับศูนย์ใช่ไหมแต่พอเปิด อี เอ มาปุ๊บเราให้ lot size ที่เป็นตัวแปรเนี่ยมีค่าเท่ากับ lot size ที่เป็นค่าคงที่ที่เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดังนั้นไม้ buy ไม้นี้จึงมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับอ่ะมาดูกันต่อครับปุ๊บโอ้เดี๋ยวขอโทษครับเอาใหม่นะ ผมกดหยุดไม่ทันนะครับเอาใหม่นะโอเคครับ เห็นไหมเมื่อกี้มัน stop loss ใช่ไหมไม้ buy เห็นไหมเห็นไหมครับ พอมัน stop loss ปุ๊บ มันก็จะ buy ศูนย์จุดศูนย์สอง ใช่ไหม เพราะว่าหลังจากที่มัน buy ไม้แรกเนี่ยนะครับ ที่มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่ะ เรา มันเตรียม next lot ไปแล้วนะครับ lot ถัดไปก็กลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง พอไม้สอง buy มันก็กลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ให้ และในขณะที่มัน buy ศูนย์จุดศูนย์สอง เนี่ย lot size ที่เป็นตัวแปรมันกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ แล้วนะครับ มันเตรียมไว้แล้วนะ อ่า แต่ถ้าในการในทางกลับกันครับ ถ้ามันมา ที พี มาขอโทษครับ มา ที พี ปุ๊บ มันจะเปลี่ยนจาก lot size ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ กลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ตามที่เราใส่ไว้ไปใน trade close นะ ตรงเนี้ยให้เท่ากับ lot ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่ะ โอเค มาดูกันต่อครับ ปุ๊บ อืม มัน ที พี สองไม้เลยนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ เห็นไหมพอมัน ที พี ปุ๊บนะครับ lot size เนี่ยก็กลับมาไปกลับมากลายเป็นหลอด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูมันให้มัน loss สักสองครั้งดูนะครับ ว่ามันจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ ไหมนะ น่าจะได้ละ อันนี้ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ โอเค เห็นไหมครับ พอไม้ที่สามครับ ไม้ที่หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหม ไม้ที่สองแพ้ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ แล้วก็ไม้ที่สามครับ ก็กลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ ครับ เห็นไหม กลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ แล้วนะครับ แล้วถ้ามัน ที พี อีก มันก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ อืมเอาอีกแล้ว <laughs> ไวมากครับ กดปิดไม่ทันเห็นไหม พอชนะปุ๊บก็กลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการสร้างตัวแปรจาก Martingale นะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไป adapt ดูได้นะครับ ก็ตัวแปรเนี่ยมันสามารถทำงานตรงไหนก็ได้นะครับ ของบล็อกนะครับ เราใส่ตัวแปรตรงนี้ตรงไหนมันก็จะทำงานนะครับ ให้มันคูณตรงไหนมันก็ทำงานนะครับ ก็ไปลองปรับใช้กันดูนะครับ ก็ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับเอ่ออยากเรียนคอร์สสอน อี เอ นะครับ การสร้าง อี เอ ด้วย FXDREEMA แบบ Advanced นะครับ ผมก็มีคอร์สสอนอยู่นะครับ ก็สามารถทักผมเข้ามาในเพจได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ